หวัดดีตอนเช้าๆจ้า เป็นจั่งใดน้อจ้าสำบายดีเบิดสุกูสุคนบ่จ้า หวัดดีเบิดเอ่อพี่น้องทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะ ที่เบิ่งคลิปยายโสอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ อัน มีพี่น้องหลายๆคนเนาะจ้ะเนาะที่ อ่าที่แชทเข้ามาเนาะจ้ะทางเมืองไทยเนาะอันหมู่พวกของยายโสนี่ล่ะรุ่นพี่รุ่นมุดรุ่นเดียวกันนี่ล่ะ ที่ยายโสออกคลิปไปเนาะจ้ะอัน เลี้ยงนี่แหละจ้ะเลี้ยงสายฝอเลี้ยงอีหยังนี่ล่ะเนาะผู้เพิ่นอยากเดินสายฝอเนาะจ้ะ อัน เพิ่นว่า อันสิไปหาจั่งใดจั่งสิรู้ว่าฝรั่งหรือเป็นบ่แม่นฝรั่งเนาะจ้ะ อัน ผู้ลางคนน่ะจ้ะแชทเข้ามาหลายคนบ่แม่นว่าผู้ลางคนเด้สองสามคนแต่แต่ยายโสรู้จักมาเนาะแต่แชทมาหายายโสเนาะ อัน ฝรั่งมาขอเป็นเพื่อนใน Facebook ว่าซั่นว่านะ มาขอเป็นเพื่อนใน Facebook อันยายโสสิบอกเนาะจ้ะเนาะอันตามที่ประสบการณ์ประสบการณ์ที่ยายโส มีแล้วก็ แล้วก็ที่อัน ยายโสได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวหลายๆคนเนาะจ้ะที่โดนมาวันต่อไปผู้บ่ทันโดนก็มีเนาะจ้ะผู้บ่ทันได้ ผู้บ่ทันได้พ้อก็ก็ยังบ่ทันได้เชื่อเนาะจ้ะ อันฝรั่งที่ที่ที่ว่ามาแชทในอัน เป็นขอเป็นเพื่อนเพิ่มเพื่อนขอเป็นเพื่อนใน Facebook นั่นแหละจ้ะ คันแฟนของคันหมู่ของแฟนเฮา หรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนจังซี้แม่นอยู่จ้ะฝรั่งอีหลีอยู่ อันเพิ่นว่า อันน้องเพิ่นว่าอัน เพิ่นเป็นรุ่นพี่เนาะจ้ะเป็นรุ่นพี่ยกตัวอย่างยกตัวอย่างอีกผู้หนึ่งที่แชทมาหายายโสเพิ่นเถาะ อัน มีอันฝรั่งเด้ว่าซั่นทหารอเมริกันมันว่าน่ะ มาขอเป็นเพื่อนพี่ใน Facebook อันแปลภาษามาให้เรียบร้อยเนาะจ้ะส่งส่งฮอดลิงก์ลิงก์ที่เขาแปลภาษาไทยล่ะจ้ะ ลิงก์ที่เขาแปลมาให้เรียบร้อยเพิ่นว่าหั่นน่ะ อันซุมนี้ซุมนี้เนาะจ้ะเพิ่นสิเขาสิมาเขียนว่า my dear จังซี่เนาะจ้ะ my dear แล้วก็ honey เนาะจ้ะเนาะอันผู้เพิ่นเพิ่นรู้จักเพิ่นก็สิเพิ่นเคยพ้อเพิ่นก็สิรู้จักเนาะจ้ะ แล้วมันก็สิก๊อปลิงก์ยาวๆเป็นภาษาไทยมาเด้จ้ะ ภาษาไทยมามันก็สิส่งมาแล้วก็สิส่งมาซุมนี้ก็สิบ่เปิดกล้องเว้าดอกจ้าส่งเขียนบาดที่นี่ ผู้เพิ่นมักอ่าสิเล่นสายฝอนี่เพิ่นต่อไปเพิ่นก็ขี้คร้านเรียนภาษาแหน่เนาะจ้ะคันรุ่นใหญ่ๆแหน่เนาะ คันรุ่นน้อยๆก็บ่มีปัญหาดอกจ้ะเขาบ่มาเขารู้แล้วเนาะจ้ะรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขารู้แล้ว อันเพิ่นว่าเขาแปลภาษามาให้เรียบร้อยโอ้ยเว้าม่วนหลายมีตั้งแต่น้ำผึ้งอีหยังเพิ่นยังว่าดอกบ่ทันโดนก็แชทแชทมา อันเขาสิส่งนั่นส่งนี่มาให้เนาะจ้ะก็ยังมีอยู่เด้จ้ะอันคนที่เสียอยู่นี่ก็ยังมีอยู่ เขาสิส่งนั่นส่งนี่มาให้อย่าอย่าไปเสียเวลาตอบอย่าไปเสียเวลาเว้านำเด้อจ้ะคันบ่แม่นหมู่ของอันแฟนเจ้าของแล้วก็หมู่ของหมู่คันบ่แม่นหมู่ของหมู่เนาะจ้ะเนาะอันคันผู้รู้พี่เลมานี่มาขอเป็นหมู่เฮาในเฟซนี่แล้วก็เขียนภาษาไทยกะจามานี่ก็สิส่งนั่นส่งนี่มาให้จะมาเสียเวลาเว้าจะไปหากินตำบักหุ่งพุ่นน่ะไปหากินตำมั่วพุ่นน่ะกับหมู่พุ่นน่ะบ่ต้องมาเสียเวลาต่อมันดอกจ้าอันซุ่มทหารอเมริกันน่ะนะซุ่มอันถ่ายรูปลงอันโปรไฟล์หรูๆเป็นทหารอเมริกันเป็นนักบิน เป็นนักบินเป็นอีหยังที่ทำงานดีๆนักการเมืองน่ะนะรูปหล่อๆนั่นน่ะหลายๆท่าน่ะจะมาเสียเวลาเว้าจ้ะสแกมเมอร์พันเปอร์เซ็นต์จ้ะบ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์จ้ะบ่มีดอกฝรั่งโพโลเพเลมาสิไปหาบัดนี้การงานดีๆนั่นน่ะจ้ะมันไปรวยไปลักเอารูปเขามาลงโปรไฟล์ให้มันดูดีเนาะจ้ะเนาะให้มันดูดีจ้ะอันผู้ลางคนน่ะแชทมาถามเฮานั่นเฮาว่าบ่แม่นดอกพี่สแกมเมอร์ซุมอันนั้นน่ะบ่เชื่อเฮาเด้จ้ะบ่เชื่อเฮาเด้เราก็สิมาถามเฮาเฮ็ดหยังจ้ะถ้าบ่เชื่อน่ะถามเฮาเฮ็ดอิหยังสิมาถามสิมาปรึกษาเฮาอิหยังกันเฮาเว้าแล้วก็ก็บ่ได้ไปอิจฉาดอกแกบ่ได้อิจฉาบ่ได้อิจฉาไผผู้ใดได้ดีก็สาธุดีใจนำเนาะจ้ะเนาะดีใจนำแล้วก็ก็มามาถามเฮามาปรึกษาเฮาแม่นบ่มันแม่นบ่น้องอันนั่นบ่คันเฮาแนะนำไปจังซี่ก็ก็บ่เชื่อเฮาพุ่นละจ้ะแชทไปหาเขาแชทกันไปแชทกันมาโดนๆพุ่นละโดนๆพุ่นละบาดนี้ เขาว่าสิส่งของมาให้เห็นบ่อันมันก็ถ่ายรูปกระเป๋ากระเป๋ามียี่ห้อราคาจักแสนจักล้านมันก็ว่ามาละแหมกระเป๋าทองคำอ่าเพชรพุ่นน่ะฉันสิส่งให้เธอก่อนแล้วก็อันก็สิมีค่าอ่าส่งค่าหยังพูนน่ะมันก็สิอ่านว่ามันสิมาพักอยู่มาหลอกมาเล่อีหยังก่อนมันจั่งค่อยสิอันมาเมืองไทยพูนจ้าบัดเขาอ่านเขาสิเอาค่าส่งค่าหยังนำพุ่นน่ะเอามันให้บอกเอาถือที่อยู่อิหยังมันให้เรียบร้อยพุ่นน่ะอันผู้ลางคนก็ ผู้ลางคนก็มิดไปเด้จ้ะอันคันเฮาบอกแล้วนะมิดไปเด้อันที่จักว่าไปฮอดไสก็ก็บ่บอกเฮาต่อเด้จ้ะ <laughs> บ่บอกเฮาต่อมิดไปคือสิ ผู้ลางคนก็มาบอกอยู่ดอกจ้ะว่าโอ้ย มันตั๋วอีหลี มันสิเฮ็ดไปตามขั้นตอนมันเป๊ะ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 มันสิมันสิแบบเฮ็ดแบบคือกันหมดจ้ะมันสิก๊อปลิงก์ยาวๆยาวๆยาวๆมา คือกันหมดจ้ะมันสิตั๋วไปแบบนี้คือกันหมด บ่มีดอกอันนักการเมืองนักการบินนั่นอันทหารยศใหญ่ๆนายพลนายพันอยู่ ทหารอเมริกานั่นเขาสิมาเป็น เป็นเพื่อนในเฟซไปมาขอเป็นเพื่อนอีหยังเฮาในเฟซ เขาก็สิบ่หาเอาอันผู้สาวงามๆดีๆฐานะดีๆอีหยังก็ก็บ่ได้ว่าดอกจ้ะแล้วแต่บุญวาสนาแต่ว่า ส่วนมากมันสิบ่มีจ้ะมันสิบ่มีแบบนี้มันสิบ่มีมันต่อไป อัน ถ้าอยากหาฝรั่งอีหลีเนาะจ้ะเนาะถ้าอยากหาฝรั่งอีหลีนั่น อันบ่แม่นสแกมเมอร์น่ะนะ ก็ ก็พิมพ์เข้าไปเลยจ้ะพิมพ์เข้าไปในเว็บอ่าใน Google เลยจ้ะเป็นภาษาไทยนี่แหละ หาแฟนฝรั่งว่าจั่งซี้เป็นภาษาไทยเนี่ยพิมพ์เข้าไปโลดหาแฟนฝรั่งว่าจั่งซี้มันสิขึ้นมาเป็นร้อยๆเว็บพุ่นจ้ะ เรียกเอาจ้ะ สิเข้าเว็บใดเรียกเอา แต่ก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะมันก็ยังมีคนแอบแฝงคนหลอกลวงมาคือกันจ้ะ มันก็ยังมีมันก็บ่แม่นว่าเข้าเว็บนี้ได้ แล้วสิได้เลยเด้จ้ะ ขนาดเว็บเว็บฝรั่งแท้ๆก็ยังตั๋วกันมันก็ยังมาหลอกลวงเนาะจ้ะเนาะ ก็ให้เบิ่งเอาจ้ะเบิ่งเอาก็ระวังเอา เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเอาแล้วก็ระวังเอาด้วยอ่า พิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะอันแนวหมู่นี้มันบอกกันบ่ได้มันเว้ากันบ่ได้แล้วก็มัน มันก็เอาเท่าที่ที่เฮาอันประสบการณ์เฮามีแหละเนาะจ้ะเฮาก็บ่ได้รับประกันว่าสิแม่นฝรั่งหมดหรือว่าอิหยังเนาะจ้ะเนาะ อันส่วนมากส่วนมากคนสิเป็นจั่งซี้คนสิได้ประสบความสำเร็จมันสิ มันสิมาแบบนี้เขาสิไปนี่เขาสิไปเว็บนั่นเว็บนี้เฮาก็แนะนำได้อยู่จ้ะแต่ว่ามันก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันซุมตั๋วมันมีซุหม้องแหละจ้ะอยู่ในโลกนี่มันตั๋ว มีซุหม้องอยู่ในเว็บฝรั่งก็มีจ้ะตั๋วนั่นน่ะ เนาะจ้ะเนาะ ก็จังว่ายายโสว่าโอ้คัน อยู่ใน Facebook นั่นมันบ่มีดอกอันคันบ่แม่นหมู่ของหมู่ที่เฮารู้จักนั่นน่ะที่โพโลเพเลมาสิมาขอเป็น เป็นหมู่เฮาในเฟซแล้วก็มา add ทาง LINE ทางเฟซทางหยังเฮานั่นน่ะ ที่เขียนภาษาไทยนั่นน่ะ จะไปเสียเวลาไปหาเฮ็ดแนวอื่นจ้ะไปหาเฮ็ดแนวอื่นต้องไปต่อมันดอกจ้ะ บ่มีบ่มี พันเปอร์เซ็นต์บ่มีจ้ะ นี่แหละจ้า <laughs> เว้าไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าก็โซกันไปเนาะจ้ะก็แนะนำกันไปคันยายโสยายโสก็โสเรื่องนี้เนาะจ้ะเว้าเรื่องนี้แล้วมันก็เลยมีประเด็นหมู่หมู่กับพวกก็มาถามมาเนาะจ้ะเนาะ ว่าหาจั่งใดเป็นจั่งใดหาจั่งใดหาแบบใด ก็แนะนำได้อยู่จ้ะแต่ว่า ก็แนะนำเท่าเท่าที่เราแนะนำได้เนาะเราก็บ่ได้เก่งเราก็บ่แม่นปรมาจารย์เนาะจ้ะเนาะ เรามาอยู่จุดนี้เราก็ก็มันก็แล้วแต่ดวงแต่หยังนำแต่ว่าก็หาล่ะจ้ะหาแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษนำจ้ะเรียนนำ อันเขาสิบ่มาแปลให้เราดอกจ้ะอันภาษาไทยนั่นน่ะเข้าไปในเว็บฝรั่งเนี่ย มีแต่ภาษาอังกฤษอ้อยต้อยจ้ะ แต่ภาษาอังกฤษอ้อยต้อยบ่มีดอกที่ไปเขียนไทยที่เขามาแปลมานั่นมันบ่มีจ้ะ คันอยากได้คันอยากหาก็อย่าคร้านเรียนภาษาอังกฤษนะจ้ะบ่ต้องคร้านเรียนดอก ให้มันสื่อสารกับเขาได้แน่เนาะจ้ะเนาะให้มันสื่อสารกับเขาได้แน่พอเขา พอเรารู้พอเขารู้ว่า เออ เขารู้จักว่าเราถามเขาเขาถามเราจั่งซี้ก็พอรู้เรื่องกันแน่เนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่า สิมาแปลภาษาไทยสิมาเป็นภาษาเราเราพยายามอยู่จ้ะเราเรียนรู้ไปเที่ยละนิดเที่ยละหน่อยเที่ยละนิดเที่ยละหน่อยแล้วเราแปลที่แรกเราก็แปล อยู่ในเว็บเนาะจ้ะแปลอยู่ใน Google อิหยังเราก็ หัดไปนำเนาะจ้ะเนาะ สู้ๆเด้อจ้ะเด้ออันผู้ที่เดินสายฝอเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็สำหรับสายฝอสายผู้เพิ่นมักสิเดินมาทางนี้เนาะ บ่มีหยังหลายจ้ะยายโสก็มีแนะนำเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า